สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ดร Wasinee Pradubsri นะคะ จากสาขาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ค่ะ วันนี้นะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ทั่วไป สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง หน่วยที่หนึ่งจำนวนจริง อาจารย์นะคะจะมาสอนในหัวข้อเรื่องจำนวนจริงและสมบัติของจำนวนจริงค่ะสำหรับ outline ในวันนี้นะคะ หนึ่ง อาจารย์จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนจริงค่ะ และหลังจากนั้นจะพูดเกี่ยวกับสมบัติของจำนวนจริงค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง บอกความหมายของจำนวนจริงได้ และอธิบายสมบัติของจำนวนจริงได้นะคะอ่าในอดีตนะคะ มีหลักฐานที่ปรากฏเชื่อว่า มนุษย์มีความคิดเรื่องจำนวนมาตั้งแต่สมัยโบราณ สังเกตได้จากนะคะ การนับจำนวนสัตว์เลี้ยง โดยใช้ก้อนหินหรือรอยบากบนต้นไม้ ซึ่งมันก็คือการจับคู่ระหว่างสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวกับจำนวนก้อนหินเนาะ หรืออ่ารอยบากบนต้นไม้ ซึ่งเขาก็มีวิวัฒนาการค่ะ ไปสู่จำนวนที่ขยายขึ้น เช่น การรวมกันนะ การลบกันของสิ่งของนะคะ ซึ่งก่อให้เกิดความคิดในเรื่องของการบวกลบคูณหารจำนวนจริงนะคะ นั่นเองอ่ะดูหัวข้อแรกค่ะ จำนวนจริงนะคะอ่าแผนผังนี้ค่ะเป็นโครงสร้างของจำนวนจริงเนาะจำนวนค่ะ จะเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อนเป็นจำนวนที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งแบ่งออกเป็นจำนวนจริงกับจำนวนไม่จริง หรือเขาเรียกว่าจำนวนจินตภาพนั่นเอง ในวันนี้เนาะอาจารย์จะพูดถึงตัวนี้เลยค่ะจำนวนจริงทั้งหมดเลย ซึ่งจำนวนจริงเนาะจะประกอบด้วยจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะ ส่วนจำนวนตรรกยะนะคะอ่าจะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มค่ะ และเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ โอเคค่ะจำนวนจริงเนาะบอกไปแล้วมันคือจำนวนที่ประกอบด้วยจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะอ่ะเราจะพูดถึงเขาก่อนเนาะจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนเศษ A ส่วน B เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มค่ะ โดยตัวส่วนหรือ b ตัวนี้ค่ะจะต้องไม่เท่ากับศูนย์ จำนวนที่เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็ม หรือเขียนเป็นทศนิยมซ้ำได้จำแนกออกเป็น สาม ประเภท คือ หนึ่ง จำนวนเต็ม เช่น ลบเจ็ด ศูนย์ เจ็ด เศษส่วนค่ะ เช่น เศษหนึ่งส่วนสอง เศษสองส่วนสาม เศษห้าสิบส่วนสี่สิบเก้า นะคะ ทศนิยมค่ะ เช่น สามจุดสามสามสาม เขียนในรูปเศษส่วนคือ สิบส่วนสาม ศูนย์จุดหนึ่งสี่สองแปดห้าเจ็ด หนึ่งสี่สองแปดห้าเจ็ดสาม จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนเจ็ด อ่า จำนวนเต็มใดๆค่ะ ก็สามารถเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็มได้เสมอ ยกตัวอย่างเช่นเนาะ เจ็ดค่ะ เขียนในรูปเศษส่วนก็คือ เจ็ดส่วนหนึ่งค่ะ ศูนย์ เขียนในรูปเศษส่วนก็คือ ศูนย์ส่วนหนึ่งค่ะ และลบเจ็ดเนาะ เขียนในรูปเศษส่วนก็คือ ลบเจ็ดส่วนด้วยหนึ่ง เศษส่วนของจำนวนเต็มสามารถเขียนในรูปทศนิยมซ้ำได้เสมอ เช่น หนึ่ง เขียนในรูปทศนิยมซ้ำก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ซ้ำ อ่า เศษสามส่วนสี่ค่ะ เขียนในรูปทศนิยมซ้ำได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์สาม อ่า เศษสองส่วนสามค่ะ ก็คือ ศูนย์จุดหกหกสาม สิบสามส่วนหกก็คือ สองจุดหนึ่งหกหกสาม สิบส่วนเก้าสิบเก้าค่ะ มันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ซ้ำนั่นเอง โอเคนะคะ ในทางกลับกันค่ะ จำนวนที่เขียนในรูปทศนิยมซ้ำได้ ก็เขียนเป็นเศษส่วนได้เหมือนกันเลย เช่น หนึ่งจุดสามหนึ่งสามศูนย์ ซ้ำ เขียนในรูปเศษส่วนก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม หารด้วย หนึ่งพัน อ่า ลบ ห้าจุดสองสี่ศูนย์ศูนย์สาม มันคือลบ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสาม มันก็คือ สิบเก้า ส่วน เก้าสิบเก้า ค่ะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดสาม เขียนในรูปเศษส่วนก็คือ สิบเจ็ด ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ อ่า หรือ ศูนย์จุดแปดสองเจ็ดสองเจ็ดสาม เขียนในรูปเศษส่วนก็ได้เป็น แปดร้อยสิบเก้า ส่วนด้วย เก้าร้อยเก้าสิบ นั่นเอง อ่ะ พูดถึงจำนวนตรรกยะไปแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ เป็นจำนวนอตรรกยะ อ่า ค่ะ มันก็คือจำนวนที่ไม่ ไม่นะ ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็ม หรือทศนิยมซ้ำได้ เช่น รูทสอง เท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่สองหนึ่งสามห้า ใช่ไหมคะ ไม่สามารถเขียนในรูปทศนิยมซ้ำได้เลย ก็มีค่าประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เนาะ อ่า รูทสามเหมือนกันค่ะ อ่า หนึ่งจุดเจ็ดสามสองศูนย์ห้าศูนย์แปด ไม่สามารถเขียนในรูปทศนิยมซ้ำได้เช่นกัน ก็จะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง อ่า อีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เราใช้บ่อยเนาะ พายค่ะ เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสองหกห้า ใช่ไหมคะ โดยประมาณเนาะ ก็คือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก นั่นเอง อ่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า ไปเรื่อยๆเนาะ ไม่สามารถเขียนในรูปทศนิยมซ้ำได้ เหล่านี้ค่ะ เขาเรียกว่าจำนวนอตรรกยะค่ะ อ่า จำนวนเต็มนะคะ จำนวนเต็มก็คือเป็นจำนวนตรรกยะใช่ไหมคะ เขาแบ่งได้เป็นสามประเภท คือจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มศูนย์ และจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบก็เช่น ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ใช่ไหมคะ จำนวนเต็มศูนย์มีตัวเดียวค่ะ คือ ศูนย์ ส่วนจำนวนเต็มบวกนะคะ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจำนวนนับ หรือจำนวนธรรมชาติ มีค่าเริ่มต้นก็คือ หนึ่ง สอง สาม เนาะ ไปเรื่อยๆค่ะ อ่า ทีนี้ค่ะ ลองมาดูตัวอย่างที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ให้พิจารณาว่าจำนวนที่กำหนดให้ต่อไปนี้ค่ะ เป็นจำนวนชนิดใด โดยทำเครื่องหมายถูกให้ตรงกับจำนวนนั้นๆ สามารถตอบได้มากกว่า หนึ่ง ชนิดค่ะ ว้าว สิบ ข้อค่ะ อ่า ให้พิจารณาเนาะว่าเขาเป็นจำนวนจริงไหม อ่า ถ้าเป็นจำนวนจริง เป็นจำนวนตรรกยะ หรือจำนวนอตรรกยะ และถ้าเป็นจำนวนตรรกยะ ดูสิ เฮ้ย เขาเป็นจำนวนเต็มปะ หรือเป็นจำนวนนับหรือเปล่า อ่า ง่ายสุดเนาะ ให้ทำในคอลัมน์แรกก่อนนะคะ เออ ว่าเป็นจำนวนจริงไหม ทบทวนเนาะ จำนวนจริงคือจำนวนที่ประกอบด้วยจำนวนตรรกยะ และจำนวนอตรรกยะ อ่า ข้อที่หนึ่ง ลบสาม ใช่แล้ว เขาเป็นจำนวนจริงค่ะ ห้าจุดสามสาม ซ้ำ อ่า เป็นจำนวนจริง รากที่สองของเก้า อ่า มีค่าเท่ากับสาม ใช่ไหมคะ ก็เป็นจำนวนจริง พายล่ะ โอ้โห สบายมาก จำนวนจริงค่ะ รูทสอง อ่า จำนวนจริง รูทลบหนึ่ง อุ๊ย อุ๊ย อ่า รูทที่สอง มันติดลบไม่ได้ แสดงว่าไม่ใช่จำนวนจริงใช่ไหมคะ มันเป็นจำนวนจินตภาพ ศูนย์ จำนวนจริงค่ะ สิบสอง ส่วนสี่ มันก็คือสามถูกไหมคะมันเป็นจำนวนจริงลบหนึ่งส่วนห้าจำนวนจริงค่ะ หนึ่งจุดสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปด ไปเรื่อยๆ จำนวนจริงเช่นกันอ่ะทีนี้ค่ะถ้ามันเป็นจำนวนจริงอ่ะลองมาแยกนะคะว่ามันเป็นจำนวนตรรกยะไหมหรือมันเป็นจำนวนอตรรกยะไหมอ่ะ ลบสามเนาะจำนวนตรรกยะ ห้าจุดสามสามสาม ก็เป็นจำนวนตรรกยะอ่ะ รูทเก้าโอ้โห สามใช่ไหมคะมันคือสามจำนวนตรรกยะค่ะพายต่อไปนะคะพายค่ะ พายไม่ใช่จำนวนตรรกยะเพราะว่าไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนหรือทศนิยมซ้ำได้ ในทำนองเดียวกันค่ะในข้อที่ห้าเนาะรูทสองก็เหมือนกันค่ะไม่ใช่จำนวนตรรกยะเพราะว่าไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนหรือทศนิยมซ้ำได้จ้า อ่ะตัวนี้เนาะรูทลบหนึ่งอ่า มันไม่ใช่จำนวนจริงแล้วไม่ต้องพิจารณาค่ะศูนย์ก็เป็นจำนวนตรรกยะ สิบสองส่วนสี่เท่ากับสามก็เป็นจำนวนตรรกยะ ลบเศษหนึ่งส่วนห้าโอ้เขียนในรูปเศษส่วนได้ใช่เลยจำนวนตรรกยะ หนึ่งจุดสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปด ไปเรื่อยๆอุ๊ย ไม่ใช่จำนวนตรรกยะละเพราะว่าเขียนในรูปทศนิยมซ้ำไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่จำนวนตรรกยะ ลองมาดูเนาะ มันก็ต้องเป็นจำนวนอตรรกยะใช่ไหมคะอ่ะพายถูกไหมอ่ารูทสองนี่เห็นไหมคะไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนหรือทศนิยมซ้ำได้แล้วก็ หนึ่งจุดสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปด ไปเรื่อยๆเนาะอ่าไม่สามารถเขียนในรูปทศนิยมซ้ำได้เป็นไงคะง่ายไหมง่ายอ่าดูทีละ คอลัมน์เนาะต่อไปค่ะคอลัมน์ที่เป็นจำนวนเต็มนะจำนวนเต็มแบ่งออกเป็นเต็มบวกเต็มลบแล้วก็ศูนย์อ่าดูเนาะ อ่าจำนวนเต็มเนี่ย มันอยู่ในประเภทของจำนวน ตรรกยะนะคะอ่าถ้าข้อไหนเป็นจำนวนตรรกยะให้ดูว่าเขาเป็นจำนวนเต็มไหมเพราะฉะนั้นจำนวนเต็ม มีข้ออะไรบ้างคะโอ้ข้อหนึ่งค่ะลบสามถูกไหมคะอ่า ถัดไปค่ะ อ้าวข้อสามใช่ไหมคะ รูทเก้าเท่ากับสามเนาะ โอเค แล้วก็เป็นอ่าดูนะจำนวนตรรกยะก่อนตึงตึงตึงศูนย์ใช่ค่ะศูนย์ อ่ะสิบสองส่วนสี่คือสามใช่แล้วเป็นจำนวนเต็มนะคะหมดยัง หมดแล้วค่ะต่อไปค่ะเป็นจำนวนนับ จำนวนนับเนาะมันคือจำนวนเต็มบวกนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นจำนวนเต็มให้ลองดูว่าเฮ้ยข้อไหนเป็นจำนวนเต็มบวกอ่ะจำนวนเต็มบวกเริ่มจากอะไรคะหนึ่ง สอง สามใช่ไหมคะไปเรื่อยๆเนาะศูนย์บ่ใช่เด้ออ่าเพราะฉะนั้นข้อที่เป็นจำนวนเต็มบวกมีข้อไหนบ้างเอ่ย ข้อสามค่ะเห็นไหมคะรากที่สองของเก้าคือสาม ข้อไหนอีกข้อไหนอีกข้อไหนอีก ติ๊ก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 อ้อศูนย์อ้อศูนย์ไม่ใช่ สิบสองส่วนสี่ใช่ค่ะสิบสองส่วนสี่เท่ากับสามเห็นไหมคะ ทุกคนแยกไปแล้วเนาะว่าจำนวนจริงจำนวนตรรกยะจำนวนอตรรกยะจำนวนเต็มกับจำนวนนับมันแตกต่างกันยังไง ค่ะมาดูหัวข้อที่สองเนาะหัวข้อสุดท้ายของวันนี้คือสมบัติของจำนวนจริง อ่ะลองมาดูสมบัติแรกนะคะ สมบัติการเท่ากันของจำนวนจริง อ่ะ อาจารย์ให้คุณ เอ บี ซี ค่ะเป็นจำนวนจริงใดๆสมบัติแรกค่ะคือสมบัติการสะท้อนถ้า A เป็นสมาชิกใน R หรือเป็นสมาชิกของจำนวนจริงแล้ว A จะเท่ากับ A สมบัติการสมมาตรถ้า A เท่ากับ B แล้ว B จะเท่ากับ A ด้วย อ่ะสมบัติการถ่ายทอดค่ะ ถ้า A เท่ากับ B และ B เท่ากับ C แล้วเห็นไหมคะ A ก็จะเท่ากับ C ด้วย สมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากัน ถ้า A เท่ากับ B แล้ว อาจารย์นำจำนวน C มาบวกเข้าทั้งสองข้างของสมการจะได้ว่า A บวก C เท่ากับ B บวก C อ่ะสมบัติการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากัน เช่น ถ้า A เท่ากับ B แล้ว นำ C มาคูณเนาะ จะได้ว่า A คูณ C จะเท่ากับ B คูณ C ด้วย อ่ะ ต่อมาค่ะ มาดูสมบัติของระบบจำนวนจริง ระบบจำนวนจริงจะสอดคล้องสมบัติที่เกี่ยวข้องกับการบวกและการคูณ ซึ่งเรียกว่าสัจพจน์เชิงพีชคณิตดังต่อไปนี้ อาจารย์ให้ A B C ค่ะ เป็นจำนวนจริง จะได้ว่าอ่าสมบัติแรกนะคะ เป็นสมบัติปิด ของการบวกค่ะ A บวก B ค่ะ ก็จะเป็นจำนวนจริงด้วย เหมือนกันเลย สมบัติปิดของการคูณเนาะ A คูณ B ก็เป็นจำนวนจริง สมบัติการสลับที่ A บวก B เท่ากับ B บวก A ถ้าเป็นสลับที่ของการคูณ A คูณ B เท่ากับ B คูณ A สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกค่ะ ในวงเล็บเปิด A บวก B วงเล็บปิดบวกกับ C จะเท่ากับ A บวกวงเล็บเปิด B บวก C วงเล็บปิด การเปลี่ยนหมู่สำหรับการคูณเหมือนกันเลยค่ะ ในวงเล็บเปิด A คูณ B วงเล็บปิดคูณ C จะเท่ากับ A คูณวงเล็บเปิด B คูณ C วงเล็บปิด เห็นไหมคะ เปลี่ยนที่วงเล็บ ค่าก็ยังเท่าเดิมอ่ะต่อไปค่ะ เป็นสมบัติการมีเอกลักษณ์อ่ะดูของการบวกก่อนเนาะ อาจารย์จะเรียกศูนย์ว่าเอกลักษณ์การบวก เพราะว่าศูนย์บวกจำนวนใดก็ได้จำนวนนั้น a บวกศูนย์เท่ากับ a เท่ากับศูนย์บวก a และของการคูณเนาะจะเรียกหนึ่งว่าเอกลักษณ์การคูณ เพราะหนึ่งคูณจำนวนใดได้จำนวนนั้น a คูณหนึ่งเท่ากับ a หรือเท่ากับหนึ่งคูณ a ต่อไปสมบัติการมีตัวผกผันค่ะ ดูของการบวกเนาะ a บวกลบ a เท่ากับศูนย์เท่ากับลบ a บวก a เรียกลบ a ว่าตัวผกผันการบวก หรือ inverse การบวกของ a การมีตัวผกผันการคูณใช่ไหมคะ ถ้า a ไม่เท่ากับศูนย์แล้ว a คูณ a inverse เท่ากับหนึ่งอ่ามันคือเท่ากับ a inverse คูณ a อาจารย์เรียก a ตัวนี้เนาะยกกำลังลบหนึ่งตัวนี้นะคะ a inverse ตัวนี้ว่าตัวผกผันการคูณหรือ inverse การคูณของ a สมบัติการแจกแจงค่ะ เห็นไหมคะ a ในวงเล็บ b บวก c จะเท่ากับเอา a คูณเข้าไปเนาะ a คูณ b บวก a คูณ c หรือในวงเล็บ a บวก b คูณ c ก็เท่ากับ a คูณ c บวกกับ b คูณ c นั่นเองอ่ะทีนี้มาดูนะคะ ในการเปรียบเทียบเพื่อดูว่าจำนวนใดน้อยกว่า หรือจำนวนใดมากกว่า สามารถพิจารณาได้จากเส้นจำนวนค่ะนะคะอ่ะ จุดนี้เนาะเป็นจุดศูนย์ ขวามือของเส้นจำนวนมีค่าเป็นบวกใช่ไหมคะ ซ้ายมือก็จะมีค่าเป็นลบไหมคะอ่ะ เพราะฉะนั้นบนเส้นจำนวนที่อยู่ทางขวามือจะมีค่ามากกว่าจำนวนด้านซ้ายมือเสมออ่ะ หนึ่ง มากกว่าลบหนึ่ง ถูกไหมคะอ่ะหนึ่งมากกว่าลบหนึ่งเนาะอ่ะ สี่ก็มากกว่าลบสี่ อ่ะเห็นไหมคะ ตัวอย่างนะคะสังเกตค่ะจำนวนเต็มบวกเลขยิ่งเยอะค่ายิ่งมากจำนวนเต็มลบเลขยิ่งเยอะค่ายิ่งน้อย เช่น ลบหนึ่งมีค่ามากกว่าลบสี่เห็นไหมคะอ่า ลบหนึ่งกับลบสี่ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ย ลบหนึ่งจะอยู่ทางขวามือของเส้นจำนวนใช่ไหมคะอ่าแต่ลบสี่จะอยู่ทางซ้ายมือบนเส้นจำนวน เพราะฉะนั้นลบหนึ่งมากกว่าลบสี่ ดังนั้น เลขจำนวนเต็มลบเลขยิ่งเยอะค่ะมันก็ยิ่งมากค่ะ อ่ะตัวอย่างนี้ค่ะ หนึ่งจุดสอง ให้เลือกสมบัติของจำนวนจริงที่กำหนดให้นะคะ เอ่อ บางสมการอาจมีคำตอบที่ถูกต้องมากกว่าหนึ่งคำตอบนะ มี สมบัติ การสลับที่ ของการบวกกับของการคูณเนาะ สมบัติการเปลี่ยนหมู่ค่ะของการบวกแล้วก็มีของการคูณด้วย การมีเอกลักษณ์ของการบวก เรียกเรียกจำนวนใดว่าเป็นเอกลักษณ์การบวก ศูนย์ใช่ไหมคะอ่าศูนย์เนาะ อ่าจำนวนอะไรบวกศูนย์ก็ได้จำนวนนั้นนะคะ อ่าสมบัติการมีเอกลักษณ์ของการคูณก็คือหนึ่งใช่ไหมเป็นเอกลักษณ์การคูณ สมบัติการมีตัวผกผันของการบวก อ่า a บวกลบ a เท่ากับศูนย์ สมบัติการมีตัวผกผันของการคูณก็คือ a คูณกับ อ่า a inverse ใช่ไหมคะจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง อ่า นี่ คือสมบัติการมีตัวผกผันของการคูณแล้วก็สุดท้ายคือสมบัติการแจกแจง อ่ะทำพร้อมกันเนาะ ข้อที่หนึ่งค่ะสามบวกในวงเล็บห้าบวกสี่เท่ากับ ในวงเล็บสามบวกห้าบวกสี่เป็นสมบัติ การ ใช่แล้วค่ะ การเปลี่ยนหมู่ของการบวกใช่ไหมคะเปลี่ยนตำแหน่งของวงเล็บค่ายังเหมือนเดิมเลยข้อสอง เจ็ดคูณในวงเล็บแปดบวกสองเท่ากับเจ็ดคูณแปดบวกกับเจ็ดคูณสองมันคือสมบัติการแจกแจงอ่าข้อที่สาม ห้าจุดสองสี่บวก ลบ ห้าจุดสองสี่ เท่ากับศูนย์ อ่า จำนวนนั้นบวกกับจำนวนตรงข้ามใช่ไหมคะ เท่ากับศูนย์อ่าแสดงว่าเป็นสมบัติการมีตัวผกผันของการบวกนั่นเอง ข้อสี่ ห้าคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งคูณห้าเท่ากับห้าเห็นไหมคะอ่าเป็นสมบัติข้อนี้ตอบสองสมบัตินะคะ คือการสลับที่ของการคูณกับการมีเอกลักษณ์ของการคูณ เราจะเรียกหนึ่งว่าเป็นเอกลักษณ์ของการคูณค่ะอ่ะข้อห้าค่ะวงเล็บวงเล็บเปิดห้าบวกเก้าวงเล็บปิดคูณวงเล็บเปิดสิบเอ็ดลบเจ็ดวงเล็บปิดเท่ากับวงเล็บเปิดสิบเอ็ดลบเจ็ดวงเล็บปิดคูณวงเล็บห้าบวกเก้านะคะง่ายมากข้อนี้การสลับที่ของการคูณนะคะอ่ะข้อที่หกค่ะ สามจุดเจ็ดห้า บวกในวงเล็บรูทสองลบรูทสองเท่ากับศูนย์บวก สามจุดเจ็ดห้า จะเท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า ด้วยนะนี่เนาะมีศูนย์มาค่ะอ่าใช่แล้วค่ะมันคือการมีเอกลักษณ์ของการบวกนั่นเองอ่าโอเคข้อสุดท้ายค่ะในวงเล็บสิบห้าคูณห้าสิบสองบวกในวงเล็บสิบห้าคูณสามสิบเจ็ดบวกในวงเล็บสิบห้าคูณสิบเอ็ดเท่ากับสิบห้าคูณร้อยเอ๊ะมีตัวประกอบร่วมคือสิบห้าใช่แล้วค่ะมันคือสมบัติการแจกแจงนั่นเองโอเคนะคะวันนี้เนาะเราเรียนไปสองหัวข้อคือจำนวนจริงและสมบัติของจำนวนจริงนะคะจำนวนจริงค่ะประกอบไปด้วยจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนหรือทศนิยมซ้ำได้ส่วนจำนวนอตรรกยะค่ะไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนหรือทศนิยมซ้ำได้โอเคค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็ถึงเท่านี้เนาะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบาย